สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าค่ะ วันนี้จ๊ะจ๋าจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมนะคะ ของยี่ห้อ LUCIDO-L ค่ะ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยได้ส่งมาให้จ๊ะจ๋าได้ลองใช้นะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลย มีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งขวดแรกนี่ตัวนี้ขวดใหญ่สุดเลย เป็นมาในรูปแบบของสเปรย์นะคะ เป็นทรีทเมนต์บำรุงผมใช้ในตอนเช้านะคะ เพื่อให้ผมสวยเข้ารูปอยู่ทรงนานนะคะ ให้ผมเราเนี่ยสวยไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ ทั้งยังช่วยบำรุงให้ผมที่แตกปลายเนี่ยกลับมาฟื้นฟูสวยเหมือนเดิมด้วยค่ะ เรามาดูต่อไปนะคะ อันนี้ขวดถัดมาเป็นขวดสีชมพูเข้มนะคะ ขวดเล็กๆลงมาหน่อย ใช้สำหรับตอนกลางคืนนะคะ เป็น Oil Treatment ค่ะ เป็นบำรุง บำรุงผมนะคะ แล้วก็ยังจัดแต่งทรงผมไปใน เอ่อ ไปในครั้งเดียวกันด้วยนะคะ ก็คือว่าช่วยบำรุงให้ปลายผมที่แห้งเสียเนี่ยกลับมาสวยได้เหมือนเดิมนะคะ ในตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย ผมเราก็สวยฟริ้งทันทีเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นขวดสีชมพูอ่อน ขวดคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่อันนี้สีชมพูจะอ่อนกว่านะคะ เป็นสูตรทรีทเมนต์บำรุงผมในส่วนส่วนของตอนเช้านะคะ เอ่อ เป็นสูตรมิลค์นะคะ สูตรนม ใช้บำรุงให้เส้นผมตรงสวยงามค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงผมเช่นกันนะคะ ก็คือช่วยบำรุงผมที่แห้งแตกปลายเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ จากที่จ๊ะจ๋าได้ลองใช้นะคะ มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ชอบผลิตภัณฑ์ของ LUCIDO-L มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้ช่วยบำรุงให้เส้นผมของจ๊ะจ๋ากลับมาสวยเนียนนุ่มเหมือนเคยนะคะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยจ๊ะจ๋าต้องออกไปทำงานใช่ไหมคะ ต้องเจอทั้งมลภาวะของฝุ่นของแดดต่างๆนานานะคะ ทำร้ายเส้นผมของจ๊ะจ๋ามากๆค่ะ ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยสามารถใช้เจ้าขวดนี้นะคะ ช่วยบำรุงเส้นผมตื่นขึ้นมาผมก็นุ่มสลวยเหมือนเดิมแล้วก็เลยปลื้มมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะคะ ตามวัตสันค่ะ มีขายที่วัตสันนะคะ บ๊ายบายค่ะ